เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับวันนี้อยู่กับผมเพชรจาก Anidex อีกตามเคยนะก็แน่นอนนะครับว่าวันนี้เนี่ยเรายังคงอยู่กันในเรื่องราวของครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นแต่วันนี้นั้นเราจะมาพูดถึงประเด็นที่มีความชิลกันขึ้นมานิดนึงนะครับแต่เพื่อนๆหลายๆคนนั้นอาจจะหัวร้อนกับเรื่องที่เรานั้นกำลังจะพูดก็เป็นไปได้นะครับผมอย่างแรกเลยก็ต้องขออภัยก่อนนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะครับแล้วก็โดนฝนโดนอะไรต่างๆมาทำให้เป็นหวัดนะครับและลักษณะเสียงนั้นมันอาจจะทำให้แหบแห้งบ้างก็ต้องขออภัยไปด้วยรวมไปถึงเนื้อหานะครับที่เราจะมีการพูดถึงเนื้อหาในมังงะรวมไปถึงอนิเมะอีกด้วยครับถ้าใครนั้นไม่อยากโดนสปอยเนื้อหานะครับก็กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้ไว้นั่นเองครับ ซึ่งก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปตอนต้นนะครับผมว่าเรื่องราวของครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนั้นได้มีการจบไปตั้งแต่ประมาณเมื่อ หกเจ็ด ปีกันที่แล้วนะครับผมและเมื่อเพื่อนๆนั้นอ่านการ์ตูนเรื่องนี้นะครับรวมไปถึงดูการ์ตูนเรื่องนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการฉุกคิดขึ้นมาในใจบ้างเลยครับว่าเนื้อเรื่องบางส่วนนั้นมันกลับไม่สมเหตุสมผลซะเลยดังนั้นเนี่ยวันนี้อยากจะให้เพื่อนๆเปิดใจกว้างแล้วก็ลองรับฟังสิ่งที่เราจะนำเสนอดูนะครับทางนี้ทางนั้นเองนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมที่ผมแอบรู้สึกว่ามันนั้นน่าจะสามารถใส่เนื้อเรื่องหรือเรื่องราวอะไรบางอย่างลงไปได้นั่นเองยังไงนั้นนะครับก็ขอกำลังใจให้กับคลิปนี้กดไลค์กันให้ถึงสามร้อยไลค์แล้วก็ let's start it ครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยนะครับขอไปยังภาคโลกอนาคตกันก่อนที่ได้มีการรุกรานนะครับของ Millfeole Family นะครับไปทั่วโลกกันเลยทีเดียวจนแม้กระทั่งนะครับ Family ที่แข็งแกร่งที่สุดอย่าง Vongola Family นั้นก็ไม่อาจจะต้านทานความแข็งแกร่งของ Millfeole Family ได้นั่นเองครับจนถึงขั้นที่เหล่า Family ที่เหลือรอดของวองโกเล่นั้นก็ต่างหนีเอาตัวรอดหัวซุกหัวซุนกันนะครับเหล่าบอสรวมไปถึงผู้พิทักษ์นั้นก็ถึงกับขั้นหลบไปยังฐานทัพใต้ดินกันเลยทีเดียวโดยเหตุที่ Millfeole Family นั่นเองนะครับสามารถทำการเอาชนะได้รวมไปถึงมีพลังที่แข็งแกร่งนั้นก็คือการท่องไปยัง Parallel World ต่างๆของเปียคุรันผู้เป็นบอสของ Millfeole Family นั่นเองครับและเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลนั่นก็คือเรื่องราวของซาวดะอิเอมิสึนะครับรวมไปถึงกองทัพของวองโกเล่ในขณะนั้นอีกด้วยซึ่งถ้าเกิดใครดูคลิปที่แล้วเนี่ยเราจะได้เห็นกันชัดๆจะๆกันเลยนะครับว่าตัวของซาวดะอิเอมิสึนั้นค่อนข้างจะแข็งแกร่งกว่าซึนะนะครับที่ได้รับการอัปเกรดจากโลกอนาคตมาอีกแล้วด้วยหรือจะเรียกง่ายๆนั่นเองนะครับก็คือน่าจะแข็งแกร่งกว่าซึนะที่สามารถตีเปียคุรันได้นั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะครับทั้งๆที่เขาเนี่ยเป็นคนแข็งแกร่งแล้วก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบขนาดนั้นแต่กลับไม่สามารถปกป้องวองเกเล่แฟมิลี่ในขณะนั้นได้นั่นเองครับซึ่งเราก็ไม่รู้แหละครับว่าเรื่องราวตรงนี้เกิดเนื้อเรื่องอะไรกันขึ้นแต่เรารู้สึกว่าตัวอาจารย์นะครับพยายามจะตัดบทของซาวดะอิเอมิสึรวมไปถึงปกปิดพลังในส่วนนี้ไว้นั่นเองครับเพื่อจะเอามาขายกันต่อในภาคสุดท้ายอะนะอย่างไรก็ตามแล้วนะครับมันก็ไม่ make sense กันอยู่ดีเพราะว่าอิเอมิสึนั้นมีความแข็งแกร่งจนได้เป็นหัวหน้าของเชเดฟรวมไปถึงผู้พิทักษ์คนอื่นๆนะครับของวองโกเล่แฟมิลี่และไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรต่างๆนะครับก็ดูเหมือนว่าน่าจะแข็งแกร่งกันอยู่พอตัวแต่ก็ไม่สามารถต้านการต้านทานของมิลเฟเล่แฟมิลี่ได้นั่นเองครับแถมจากคำพูดของรีบอร์นนั้นยังมีการบอกว่าเขานั้นนะครับได้ไปพักร้อนกับซาวดะนานะผู้เป็นแม่ของซึนะอีกด้วยนะครับมันก็จึงทำให้เรานะค่อนข้างสงสัยกันไปอีกนะครับว่าเฮ้ย ตอนนั้นในขณะพักร้อนอยู่ที่อิตาลีนะครับชะตากรรมของทั้งสองคนนั้นเป็นอย่างไรกันแน่ถึงจะไม่มีการปรากฏออกมาในเนื้อเรื่องนะครับว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรกันบ้างแต่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเมื่อเรานั้นได้ดูจบไปแล้วในภาคโลกอนาคตแล้วก็มาลองย้อนคิดดูเมื่อเห็นพลังของเอมิสึแล้วนะครับเราก็แอบรู้สึกว่าอ้าวขึ้นมาทันทีนะครับเก่งเวอร์วังอย่างเอมิสึนั้นก็ยังไม่สามารถเอามิลเฟเล่ Family อยู่ได้งั้นหรอครับ ประเด็นต่อไปที่เราจะขอพูดถึงนะก็คือในภาคสืบทอดของมองโกเล่นั่นเองครับโดยในภาคนี้เป็นภาคที่ซึนานั้นนะครับเพิ่งจะกลับมาจากโลกอนาคตแค่แป๊บเดียวเท่านั้นถ้าเกิดเราจำไม่ผิดกันนะครับน่าจะเป็นเพียงแค่สัปดาห์สองสัปดาห์เท่านั้นเองในวันนั้นนะครับในวันพิธีสืบทอดเนี่ยก็มีแขกต่างๆมากมายที่แข็งแกร่งมากๆเลยทีเดียวนะครับจาก Family ทั่วทุกมุมโลกเนี่ยมาเข้าร่วมพิธีด้วยในวาระการสืบทอดนั่นเองนะครับก็จะได้มีพิธีการสืบทอดบาปของวองโกเล่อีกด้วยครับและด้วยความแค้นของชิมอน Family ที่มีกันทั้งหมดเพียงแค่เจ็ดคนนะครับฟังไม่ผิดครับเจ็ดคนก็ได้ทำการขโมยบาปมาได้และทำการราดบาปนั้นนะครับใส่แหวนของตัวเองจนทำให้ power up ขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อแถมเอ็นมานั่นเองนะครับยังมีพลังเป็นหนึ่งในเจ็ดของพลังทั้งหมดอีกด้วยนะครับก็ยังสามารถกดพวกซึนะให้จมดินกันเลยล่ะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะครับความแข็งแกร่งนั้นก็สามารถทำลายได้ทั้งแหวนวองโกเล่ที่เป็นแหวนเวอร์ชัน original นะครับที่เพิ่งได้มาจากในโลกอนาคตอีกด้วยนะครับแม่เจ้าเรียกว่าทำลายได้อย่างไรอะเนี่ยทั้งๆที่แหวน original รุ่นแรกนี้เองนะครับก็น่าจะเป็นแหวนที่ถูกปลดโซ่ตรวนพลังมาค่อนข้างมากกันแล้วล่ะครับและที่เราสงสัยกันอีกสักนิดนึงนะครับเราก็ต้องขอย้อนกันไปอีกสักเล็กน้อยนะก็คือแหวนนี้นั้นเป็นแหวนที่เดชิโมนะครับหรือรุ่นแรกนั่นเองนะครับได้ทำการสวมใส่อยู่ก็น่าจะอยู่ในลักษณะรูปแบบนี้เลยและแหวนนะครับที่พวกเอ็นมาใส่นั้นก็น่าจะเป็นแหวนที่โคซาโต้หรือชิมอนโคซารุ่นแรกนั่นเองนะครับได้สวมใส่อยู่นะครับซึ่งมันเป็นของ original รุ่นแรกกันทั้งนั้นมันนั้นน่าจะมีพลังทัดเทียมกันสินะครับแต่จู่ๆนะครับแหวนของชิมอนก็สามารถทำลายแหวนของวงโกเล่ได้โคตรง่ายกันเลยล่ะครับและในระหว่างที่ชิมอนนั้นได้เข้าทำลายแหวนนั้นก็กลับไม่มีใครสามารถหยุดชิมอน Family ได้เลยนะครับมีเพียงแค่เจ็ดคนเท่านั้นเรียกได้ว่ามีเป็นร้อยนะครับก็ไม่สามารถหยุดทั้งเจ็ดคนนั้นได้นี่เองนะครับก็ต้องเป็นประเด็นที่เราจะต้องมาน่าขบคิดกันแหละครับถึงความสมเหตุสมผลของเรื่องราวและสเกลพลังกันอีกสักเล็กน้อยนั่นเองแล้วก็ยังคงโยงกันต่อไปนะครับถึงพ่อของซึนะอีกตามเคยอย่างซาวาดะอิเอมิสึนะครับที่วันนั้นเนี่ยเป็นวันสืบทอดนะครับแต่พ่อของซึนะนั้นอยู่ไหนนี่สิครับทั้งๆที่มันนั้นเป็นวันสำคัญที่ลูกของตัวเองนั้นต้องได้รับการสืบทอดนั่นเองครับแต่ตัวของซาวาดะอิเอมิสึนั้นก็ไม่ได้มีบทบาทเข้ามาในณส่วนนี้นั่นเองซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับถ้าซาวาดะอิเอมิสึอยู่ด้วยนั้นก็อาจจะสามารถหยุดการกระทำของชิมอนได้บางส่วนแหละครับเรียกได้ว่าผู้เขียนนั้นนะครับมีความจงใจนะครับในการปกปิดพลังของอิเอมิสึจนบางทีแล้วนะครับทำให้เราเหล่าคนดูคนอ่านนี้รู้สึกตะขิดตะขวางใจไม่น้อยกันเลยทีเดียวล่ะครับกับเรื่องราวของอิเอมิสึนะครับพี่แกดูเหมือนจะเป็นแพะเหลือเกินเพราะเอาจริงๆนะพี่แกเก่งกันมากๆเลยนะครับจากเนื้อเรื่องที่ได้มีการปูมาในตอนท้ายนั่นเองเรายังคงวกกันอยู่นะครับในเรื่องราวของแหวนกันอีกสักเล็กน้อยนะครับหลังจากที่แหวนที่พวกซึนะได้มาจากในโลกอนาคตนั้นไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับทั้งๆที่มันเป็นแหวนเวอร์ชัน original เนี่ยมันก็ทำให้หลายๆคนนั้นเกิดความไม่พึงพอใจกันขึ้นมาเลยครับเพราะว่าแหวนตัวนี้เนี่ยมันเป็นแหวนที่เฮ้ยได้มีการเกริ่นว่ามีการปลดโซ่ตรวนมีการปลดผนึกนะครับให้อยู่ในรูปแบบ original ดังนั้นเนี่ยน่าจะใช้พลังได้เต็มสูบกันมากขึ้นแหละครับอย่างไรก็ตามแล้วนะครับมันกลับกันเลยกับแหวนของชิมอนแฟมิลี่นะครับที่มันนั้นนะครับเป็นแหวนที่ไม่มีที่ไปที่มานะครับก็ต้องขออธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าแหวนของวองเกเล่แฟมิลี่แหวนของมาเรลิงนะครับรวมไปถึงจุกนมของอันโกเบเลโนนั้นถูกขึ้นอยู่กับเรื่องราวแกนกลางนะครับที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทูรินีเซปเต้นั่นเองครับดังนั้นเนี่ยทั้งสามองค์ประกอบนั้นจึงมีพลังที่ยากจะทัดเทียมแหละครับเพราะว่าทั้งสามส่วนนี้เองนะครับก็เป็นส่วนประกอบที่ทำให้โลกนั้นขับเคลื่อนไปด้วยพลังของทั้งสามนั่นเองดังนั้นแล้วนะครับแหวนของชิมอนแฟมิลี่นี่สิมายังไงนะครับวัสดุที่ใช้ในการสร้างนะครับรวมไปถึงสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นพลังในแหวนนะครับพลังนี้นั้นมันมีพลังทัดเทียมอย่างไรกับตัวของวองโกเล่แฟมิลี่จนสามารถทำให้ทำลายวองโกเล่แฟมิลี่ในรูปแบบ original ได้ตรงนี้ก็น่าสงสัยไม่น้อยกันเลยทีเดียวแหละครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเราอยากจะบอกว่าธาตุไฟนะครับของชิมอนแฟมิลี่นั้นมาจากไหนตรงนี้เราก็ยังงงๆอยู่นะครับเหมือนอาจารย์คิดออกแล้วก็เพิ่มเรื่องราวของชิมอนแฟมิลี่เข้ามาซะอย่างนั้นนะครับมันก็ทำให้หลายๆคนนะครับแอบมองค้อนมาอยู่พอตัวกันเลยทีเดียวถึงแม้ว่าจะมีการโต้เถียงกันบ้างเล็กน้อยนะครับถึงการบอกว่าเฮ้ยหลังจากที่พวกซึนานั้นกลับมาจากโลกอนาคตนะครับมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยแหวนก็เลยผุดขึ้นมานะครับจากโลงศพของพวกชิมอนแฟมิลี่รุ่นแรกนั่นเองนะครับตัวของเดมอนสเปซนะครับจึงได้เข้าไปอยู่และก็แทรกซึมในชิมอนแฟมิลี่ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆและความแข็งแกร่งมากขึ้นมานั่นเองครับแต่ระยะเวลานั้นมันก็ค่อนข้างแอบจะไม่ใช่นะครับในการวางแผนเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนั้นดังนั้นเนี่ยมันจึงทำให้หลายๆคนนะครับที่ดูที่อ่านคลาบแคลงใจแล้วก็ไม่ค่อยเปิดใจในภาคของชิมอนนะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมก็อยากเชียร์ให้เพื่อนๆนั้นไปอ่านในภาคนี้กันนะนะ เราขอวกกลับกันไปอีกนิดนึงนะครับในประเด็นต่อไปเรื่องของความเทพของเปียคุรันเนี่ยที่บอกเอาตามตรงนะครับว่าจริงๆแล้วถ้าเนื้อเรื่องเนี่ยมีการเรียงเอาภาคชิมอนมาก่อนนะครับผมโดยการทำ mechanic เรื่องอะไรก็ได้จนทำให้ภาคชิมอนนั้นนะครับสามารถมาก่อนภาคโลกอนาคตได้เนี่ยตัวของเปียคุรันนั้นนะครับน่าจะควรเป็นบอสใหญ่ก่อนที่จะไปเจอเรื่องราวของทรูนีเซปเต้หรือเรื่องราวของอันโกเบลโนครับมันก็ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยแอบจะรู้สึกสงสัยนะครับว่าบอสใหญ่ที่ควรน่าจะเก่งที่สุดในโลกอนาคตในขณะนั้นนะครับกลับโดนตีได้ง่ายขนาดนี้เนี่ยมันก็อาจจะต้องมีคราบแคลงใจกันบ้างแหละครับผมส่วนตัวแล้วผมยังมองว่าพลังรวมไปถึงสเกลของเปียคุรันนั้นน่าจะเป็นบอสใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดนะครับและอาจจะทัดเทียมของตัวของมนุษย์ยุคเก่าอย่างพวกคุณลุงคาวาฮิระกันเลยล่ะครับซึ่งเมื่อเราพูดถึงคุณลุงคาวาฮิระแล้วเราก็ต้องมาพูดถึงประเด็นนี้กันอีกสักเล็กน้อยเลยครับคือการมายุ่งเกี่ยวกับโทรนีเซปเต้ของเปียคุรันนั่นเองนะครับแต่ตัวของคาวาฮิระนั้นกลับไม่ได้เข้ามายุ่งนะครับและจากคำพูดของอิริเอโชอิจิรวมไปถึงเรื่องราวที่เรานั้นได้รับรู้กันในโลกอนาคตตัวของเปียคุรันนั้นสามารถที่จะยึดครองโลกอนาคตได้สำเร็จนะครับดังนั้นเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับทรูนีเซปเต้นะครับตรงนี้เองคุณลุงคาวาฮิระนั้นใน Parallel World อื่นก็ไม่ได้มีบทบาทตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าคาวาฮิระนั้นจำเป็นจะต้องมีความสนใจในการดูแลตัวของทรูนีเซปเต้สิครับและทรูนีเซปเต้ในส่วนที่ตัวเองจะต้องดูแลนั่นก็คือเรื่องของจุกนมของอันโกเบลโนนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเมื่ออันโกเบรโนต่างๆนะครับถูกจัดการไปใน Parallel World อื่นแล้วคาวาฮิระน่าจะต้องลงมาเล่นแต่คาวาฮิระนั้นก็กลับเพิกเฉยนั่นเองครับจนมาถึง Parallel World สุดท้ายที่คาวาฮิระได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือซึนะนั่นเองตรงนี้มันก็น่าคิดแหละครับว่าทำไม Parallel World อื่นๆคาวาฮิระนั้นไม่ได้เข้าไปขัดขวางตัวของเปียคุรันที่ส่งผลโดยตรงกับโทรนีเซปเต้ครับ มาทีนี้เรามาต่อกันเลยนะครับกับความแข็งแกร่งของเหล่าผู้พิทักษ์รุ่นอื่นๆนะครับเราก็อยากจะสงสัยกันเหลือเกินนะนะว่าเหล่าผู้พิทักษ์รุ่นที่แปดหรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับที่ไม่ได้มีการปรากฏออกมาเนี่ยเขาไม่ได้เจอศึกหนักแบบซึนะกันเลยหรืออย่างไรนะครับผมดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นที่น่าสงสัยแหละครับว่าผู้พิทักษ์ของรุ่นที่เก้านั้นมีความแข็งแกร่งอย่างไรตรงนี้ก็ไม่ได้มีการเปิดเผยเนื้อหาหรือเนื้อเรื่องเข้ามาแต่อย่างใดนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับที่เราได้เห็นความแข็งแกร่งกันนะก็คือของรุ่นที่สิบเท่านั้นเองนะครับส่วนรุ่นที่หนึ่งนั้นเราก็ไม่ได้เห็นบทบาทที่แท้จริงของเขามากมายนักนะครับในบทบาทของผู้พิทักษ์ตรงนี้เองมันก็น่าคิดเลยครับว่าในเหตุการณ์ต่างๆที่น่าจะเป็นเหตุการณ์ใหญ่ๆหรือไม่ว่าจะเป็นศึกชิงแหวนอะไรต่างๆมันก็น่าจะมีการเกิดขึ้นมาแล้วนะครับในส่วนของรุ่นที่ผ่านๆมาหรือแม้กระทั่งการกระทบกระทั่งกันใน Family ตรงนี้พวกเขาแก้ปัญหากันได้อย่างไรนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะครับถึงแม้ว่ารุ่นที่เก้าดูเหมือนที่จะผ่านงานมาเยอะนั่นเองผู้พิทักษ์ของเขาก็กลับไม่มีบทบาทกันเลยทีเดียวจนในศึกพิธีสืบทอดนั่นเองนะครับเขาก็แทบจะกันการโจมตีของตัวชิมอนแฟมิลี่ได้ไม่อยู่กันเลยล่ะครับดังนั้นเราจะอนุมานกันได้นะครับว่าฝีมือของผู้พิทักษ์รุ่นอื่นๆนั้นก็อาจจะเบเบเลยครับเมื่อเรานั้นได้ทำการเอามาเปรียบเทียบกับรุ่นที่สิบรวมไปถึงรุ่นที่หนึ่งนั่นเองครับ ประเด็นต่อไปที่เราอยากจะพูดคุยนิดนึงนะครับประเด็นเรื่องนี้นั้นส่วนตัวแล้วเป็นเรื่องที่ผมนั้นแอบจะไม่พอใจส่วนตัวกันนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของการจับคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับโดยในเรื่องรีบอร์นนั้นได้มีการจับคู่ต่อสู้เนี่ยกันเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับผมแต่มันก็เหมือนเหมือนกับหลายๆเรื่องเลยครับไม่ว่าจะเป็น Fairy Tail Dragon Ball อะไรก็ตามนะครับตั้งแต่ในภาคศึกชิงแหวนนะครับจนไปถึงภาคชิมอนแฟมิลี่กันเลยทีเดียวเนี่ยซึ่งเรานั้นก็ทำความเข้าใจได้นะครับว่าผู้พิทักษ์นั้นก็ต้องต่อสู้กันอะไรประมาณนี้แต่เรื่องที่มันขัดใจจริงๆนั้นก็คือการจับคู่สู้ที่ไม่มี mechanic ใหม่ๆนะครับที่เกิดขึ้นมาให้เห็นนั่นเองหรือเราจะเรียกง่ายๆว่าเป็นการต่อสู้ที่ไม่ได้มีการพลิกแพลงใดๆมากมายมีแต่เพียงการเอาพลังเข้าสู้กันซะส่วนใหญ่นะครับยกตัวอย่างในศึกของชิมอนนั่นเองครับตัวละครนั้นวัดกันด้วยพลังใหม่อย่างเดียวนะครับเหมือนว่าใครใหม่กว่าเนี่ยคนนั้นก็ชนะไปอะไรประมาณนี้ซึ่งแตกต่างจากศึกชิงแหวนนะครับที่การต่อสู้นั้นได้มีการพลิกแพลงและน่าติดตามเป็นอย่างมากเช่นมีการที่แรมโบ้นะครับใช้บาซูก้าทศวรรษในตัวเองอีกยี่สิบปีนะครับออกมาหรือการพัฒนาเพลงดาบชิงุเระโซเอ็นของยามาโมโตะนะครับในการคิดท่าใหม่เรื่อยๆจนในที่สุดแล้วนะครับก็เป็นเหตุผลที่ทำให้สคอลโลแพ้ไปนั่นเองความอึ้งนะครับที่ฮิบารินั้นสามารถจัดการโกรามอสกาได้ภายในพริบตาเดียวหลังจากการไปตีดีโน่มานั่นเองนะครับเรื่องพวกนี้มันทำให้คนดูอย่างเรานั้นรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากซึ่งการต่อสู้ในภาคหลังๆเนี่ยก็แทบจะไม่มีอะไรพลิกแพลงจนทำให้หลายๆคนนั้นรู้สึกว่าการต่อสู้นั้นค่อนข้างจะน่าเบื่อไปนั่นเองครับอย่างไรก็ตามนะครับมันก็ยังมีอีก หนึ่งถึงสอง ประเด็นนะครับที่เราจะขอรวบรวบรัดกันเลยละกันนะครับเพราะว่าเรายังมีสิ่งที่ตัวของเรื่องรีบอร์นนั้นได้ตัดทอนเนื้อหาออกไปอีกด้วยครับและไอสิ่งที่เรารู้สึกว่าไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นั่นก็คือการตัดจบของตาเท่าทันบอล ในตอนจบของครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนั่นเองครับในการให้พวกวินดิเช่นะครับได้ใช้พลังงานนะครับในการดูแลนะครับสิ่งที่เหมือนลักษณะเป็นโถแก้วหรือลูกแก้วเพื่อใช้ในการกักเก็บพลังนะครับของพวกอัตโกเบรโนนั่นเองนะครับหรือพลังงานไฟที่ถูกแตกออกมาจากหินทั้งเจ็ดก้อนนั่นเองครับตรงนี้เองนะครับมันก็เหมือนกับคิดอะไรไม่ออกแล้วก็เลยให้ตาเท่าทันบอลมาแก้ปัญหานะครับโดยทั้งๆที่ตัวของเจคเกอร์เฟสนั้นนะครับผมก็ทำการเฟ้นหาอันโกเบรโนมาหลายยุคหลายรุ่นหลายสมัยแล้วนะครับตัวของตาเท่าทันบอลนั้นก็กำลังเพิ่งจะมาคิดได้ในยุคของซึนะนั่นเองครับมันก็ทำให้หลายๆคนแอบรู้สึกแบบเอ๊ะกันขึ้นมาในใจนะครับว่าทำไมนั้นไม่ถึงคิดวิธีนี้ขึ้นมากันตั้งแต่แรกนั่นเองนะครับหรือจะต้องรอให้เกิดโศกนาฏกรรมเยอะแยะมากมายกันก่อนนั่นเองครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจไม่น้อยกันเลยทีเดียวแหละครับว่าเนื้อหาตรงนี้นั้นมันคือการตัดจบกันหรือเปล่าส่วนตัวแล้วผมมองว่าตัดจบชัวร์ครับมาและประเด็นสุดท้ายนะครับที่เราจะพูดถึงปมหรือข้อมูลที่ยังไม่ได้มีการคลี่คลายนะครับจนทำให้เรารู้สึกเลยว่าผู้เขียนนั้นรีบจะตัดจบนะครับข้อมูลบางส่วนเนี่ยจึงได้ไม่มีการเปิดเผยออกมาเช่นในเรื่องแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของแหวนเฮลริงนั่นเองปูมาซะอย่างดิบดีนะครับเรื่องของเฮลริงทั้งในภาคของโลกอนาคตว่ามันนั้นเป็นแหวนธาตุสายหมอกที่ดูลึกลับและน่าค้นหาซึ่งเป็นเรื่องที่มีคนนั้นนำเอาแหวนนี้ออกมาใช้นะครับจึงได้มีการปรากฏออกมาถึงเรื่องของเฮลริงนั่นเองครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะครับทั้งเรื่องเนี่ยก็ได้มีการโชว์สเกลพลังไม่กี่แหวนกันนั่นเองครับทั้งนี้เองนะครับเราก็ถูกมองว่าเนื้อเรื่องจริงๆแล้วนะครับอาจจะมีการทำเนื้อเรื่องเกี่ยวกับแหวนเฮลริงรอไว้ถึงหกแหวนกันแล้วนะครับซึ่งน่าจะเป็นแหวนที่มีขุมพลังเยอะกันมากๆกันเลยทีเดียวดังนั้นแล้วนะครับเนื้อหาตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างแน่ชัดนะครับว่ามันถูกตัดจบกันออกไปนะครับเพราะว่าแหวนของแต่ละคนที่ใช้ออกมานั้นนะครับก็ล้วนมีส่วนสำคัญต่อเนื้อเรื่องกันทั้งนั้นดังนั้นแล้วเนี่ยแหวนนี้น่าจะเป็นแหวนที่มีส่วนสำคัญมากๆต่อเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นกันเลยล่ะครับแต่เนื้อหานั้นก็ไม่ได้มีการเพิ่มเติมเอามาแต่อย่างใดนะครับปล่อยให้แหวนบางวงเนี่ยก็กลายเป็นปริศนาแล้วก็ไม่ได้มีการปรากฏออกมาซะงั้นมาต่อกันเลยนะครับเรื่องประเด็นหน้าตาของซึนะในตอนโตนั่นเองครับว่าอีกสิบปีข้างหน้านั้นหน้าตาของซึนะนั้นเป็นอย่างไรกันแน่นะครับจนถึงตอนจบนะครับเราก็ยังไม่สามารถเห็นหน้าตาของซึนะในตอนโตได้เลยครับผมว่าเขานั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไรแต่ให้เพื่อนๆเดากันไว้ว่าหน้าตาน่าจะเหมือนรุ่นที่หนึ่งนั่นแหละครับไม่น่าจะแปลกแยกหรืออะไรไปมากกว่านี้แล้วล่ะครับแต่เอาจริงๆแล้วมันคาใจอะนะอยากเห็นหน้าซึนะตอนสิบปีให้หลังนะครับเห็นกันเกือบจะทุกคนแล้วนะฮะเหลือแค่ซึนะคนเดียวไม่รู้จะปิดไว้ทำไมเหมือนกันนอกจากนี้นะครับก็ยังมีประเด็นเรื่องเชลแบ็กโรนะครับที่เป็นผู้หญิงฝาแฝดผิวสีเข้มนะครับที่ปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในศึกชิงแหวนโดยเรื่องของครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนั่นเองครับก็กลับจบไปแล้วนะครับแต่เราก็กลับไม่รู้เลยว่าเรื่องของพวกเธอนั้นเป็นใครมาจากไหนองค์กรคืออะไรเคลื่อนไหวภายใต้สังกัดของใครนะครับและการมีคนหน้าเหมือนแบบนั้นนะครับอีกกี่คนอาจจะเป็นมนุษย์ทดลองที่มีกองทัพก็เป็นไปได้นะครับหรืออาจจะมีเนื้อเรื่องเชิงลึกกว่านั้นนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้รับการเฉลยนะเพราะว่าพวกเธอเองนะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นส่วนหลักเลยนะครับที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นๆในโลกอนาคตขึ้นโดยการชี้นำเปียคุรันนั่นเองครับตรงนี้นั้นก็รู้สึกว่าอาจจะถูกวางมาเป็นบอสใหญ่แต่ก็ถูกตัดบทไปเช่นกันนะนะอย่างไรก็ตามนะครับพวกนี้นั้นก็เป็นปริศนาที่ไม่ได้รับการเฉลยขึ้นมาเลยครับว่าเนื้อเรื่องนั้นมันเป็นอย่างไรต่อไป หรือแม้แต่พลังของพวกวองโกเล่รุ่นแรกนะครับว่ามีสเกลพลังอยู่ในระดับไหนนั้นเราก็ไม่ได้เห็นในการย้อนเรื่องราวไปนะครับเพื่อดูความสามารถตรงนี้ให้เราคราบแคลงใจกันเล่นๆแหละครับว่ารุ่นที่หนึ่งเนี่ยมันเก่งกันขนาดไหนหรือความลึกตื้นหนาบางนะครับในการมอบแหวนให้กันระหว่างเซฟิร่านะครับบรรพบุรุษของยูนี้ที่ให้กับพวกวองโกเล่นะครับว่าเกิดขึ้นในช่วงไทม์ไลน์ไหนหรือแม้กระทั่งอันโกเบเลโนนะครับใน gen ก่อนๆนั้นมีใครกันบ้างหรือมีเรื่องราวเชิงลึกอย่างไรตรงนี้นั้นก็ไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาให้เรานั้นได้ซึมซาบเนื้อเรื่องซึ่งผมมองว่านะครับถ้าเกิดมีการเปิดเผยเนื้อเรื่องในส่วนนี้มากขึ้นเนี่ยตัวของครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นน่าจะมีอะไรให้เราเล่นมากขึ้นไปกว่านี้แหละครับเอาล่ะครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เราคิดว่ามันนั้นไม่สมเหตุสมผลกันตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะรวมไปถึงได้มีการตัดจบเนื้อหาบางส่วนที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลอีกด้วยอย่างไรก็ตามนะครับทางผมเชื่อว่าหากครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนั้นมีคนเอาไปทำต่อก็อาจจะสามารถทำให้ทุกเรื่องราวนั้นกลับมารวมไปถึงมีคำอธิบายมากขึ้นไปอีกนะครับอย่างไรก็ตามนะครับบทวิเคราะห์นี้เป็นบทวิเคราะห์ในลักษณะที่ค่อนข้างคนดูในเชิงลึกเข้าไปนะครับถ้าเกิดใครดูเผินๆเอาสนุกนั้นก็อาจจะไม่ตะขิดตะขวางใจกับเรื่องนี้นั่นเองนะครับก็สามารถปล่อยผ่านกันไปได้เลยแต่เพื่อนๆแหละครับคิดว่าอย่างไรเรื่องไหนที่ยังไม่สมเหตุสมผลนะครับนอกจากที่เราได้กล่าวมาอีกก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับเรากันไว้ได้เลยนะครับผมรวมไปถึงมีข้ออะไรถกเถียงกันก็สามารถมาคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วยความสุภาพกันนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นเราจะมีประเด็นอะไรมานำเสนอกันอีกน่าจะเป็นประเด็นของเรื่องผู้พิทักษ์ของรุ่นที่หนึ่งกันแล้วล่ะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ